โอ้โหนี่ครับ ได้อีกแล้วนะครับ คู่เลยนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ครับ แก้มแดงครับ ครับ โอ้โห เด็ดมากครับแหล่งนี้ครับ คู่กันเลยนะครับ โอ้โห ผู้ตัวเมียเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับดูครับ นี่ครับ แก้มแดงครับ หางโพหรือเปล่าครับ ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่ สวยครับ โอ้โห สมบูรณ์มากครับ ตัวนี้ ครับ โอ้โหดูครับ ตะเกียบครับ ดูชายน้ำ กระโดง น่าจะเป็นหางโพนะครับ ครับ โอ้โห ครับ เก็บมันนะ เอาให้ดูนะครับ นะครับ โอ้ไปไหนแล้วครับ ครับ สวยมากเลยครับ โอ้ เก็บก่อนนะครับ สวยมากเลยครับนี่ครับ เก็บไปทำพ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ ตัวเมียนะครับ ครับ ตัวเมียนะครับ ตัวผู้นะครับ แก้มแดงนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหางโพนะครับ ครับ นะครับ หางแหลมเปียบเลยนะครับ ครับ แก้มแดงหางโพนะครับ ครับดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แก้มแดงหางโพนะครับ แหล่งเด็ดของเรานะครับ นะครับ หลังจากฝนตกมา2วันนะครับ